เวลา 20:54 นาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกจากหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ภายหลังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 ตุลาคม 2563 เสร็จสิ้น ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก ตลอดทั้งสองฝั่งถนนที่ทรงพระดำเนินผ่าน โดยมีทั้งชาวสกลนครและจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร อาทิไทยย้อ ภูไทย กะเลิง ไทโซ่ ไทโย้ย ไทยลาวอีสาน และไทยเวียดนาม ซึ่งมีวัฒนธรรมและการแต่งกายเป็นเอกลักษณ์ โดยราษฎรต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้อง ด้วยต่างปลื้มปิติที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด